สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงความสำคัญของหมวกกันน็อคกันค่ะ
หมวกกันน็อคถือเป็นอุปกรณ์ช่วยลดความเสี่ยงจากการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางการจราจรที่สำคัญมากที่สุดสำหรับชาวสองล้อ
จากสถิติพบว่า 70% ของอุบัติเหตุทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
นั่นก็คือมอเตอร์ไซค์
ในจำนวนนี้มีผู้ที่เสียชีวิตจากสาเหตุบาดเจ็บที่ศีรษะสูงถึง 88%
ทีนี้เรามาดูกันสิว่าการบาดเจ็บของศีรษะจากอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมถึงทำให้เกิดกะโหลกร้าวสมองช้ำหรือสมองบวม เนื่องจากศีรษะแบ่งออกเป็น 3 ชั้น คือชั้นผิวหนัง ชั้นกะโหลก และชั้นสมอง โดยที่รอบๆของสมองจะมีของเหลวหล่อเลี้ยงอยู่ เพื่อปกป้องสมองจากการกระแทก หากศีรษะของผู้ขับขี่กระแทกกับของแข็งจะทำให้ตัวกะโหลกหยุดเคลื่อนไหวกระทันหัน แต่สมองที่ลอยตัวอยู่ในกะโหลกนั้นจะเคลื่อนตัวไปกระแทกกับกะโหลกหลายครั้ง สมองได้รับการกระทบกระเทือนหรือบาดเจ็บจนเกิดอาการช้ำบวมได้ และอาจรุนแรงถึงขั้นกะโหลกร้าว
เรามาดูกันนะครับว่าส่วนประกอบของหมวกกันน็อคมีอะไรบ้าง ส่วนที่ 1 เปลือกหมวกกันน็อคทำหน้าที่รับแรงกระแทกแล้วกระจายไปรอบๆเพื่อดูดซับแรงก่อนถึงศีรษะ 2. โฟมกันกระแทก ส่วนมากทำจากวัสดุโพลิสเทอรีน ซึ่งเป็นชั้นที่หนาที่สุดเพื่อดูดซับแรงกระแทกไว้ 3. ฟองน้ำทำให้เราสวมใส่ได้สบายยิ่งขึ้น และหมวกยิ่งกระชับกับศีรษะของเรา 4. หน้ากากทำหน้าที่กันลมและเศษหินหรือวัสดุต่างๆ ไม่ให้กระทบหน้า เพื่อป้องกันการเกิดอาการตาอักเสบได้ 5. สายรัดคาง ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด เป็นส่วนที่รัดหมวกกันน็อคและศีรษะของเราไว้ ไม่ให้เกิดการกระแทกได้ สุดท้ายนี้ก็อยากฝากให้ทุกคนที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์สวมหมวกกันน็อคกันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ